สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะจะพบกับปัญหาที่น้องหมานะคะ หลังคลอดนะคะ จะประสบปัญหาขนร่วงนะคะ เมื่อก่อนหลอดแก้วนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ทานผงชีสน้ำมันปลาแซลมอนแล้วก็สาหร่ายนะคะ ก็มีปัญหาขนร่วงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ อุ้ย อันนี้เด็กตกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมารีวิวผลนะคะ การทานอาหารเสริมของเราทั้ง3ตัวนะคะว่า มาดูขนน้องแก้วกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ร่วงติดมือไหม อันนี้เรามาดึงขนกันก่อนนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ไม่มีนะคะ มันก็มีร่วงบ้างค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ร่วงเยอะอะค่ะ นี่ก็ นี่ค่ะ เจอ1เส้นนะคะ ที่ร่วงติดมือมา1เส้น เพราะว่าตอนหลังคลอดลูกเนี่ยก็เหมือนคนนะคะ ที่ภูมิคุ้มกันเขาจะตกลงนะคะ แล้วก็รวมถึงร่างกายเขาด้วยนะคะ ที่เขาจะต้องสูญเสียโปรตีนแคลเซียมนะคะ รวมไปถึงแร่ธาตุต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยไปให้กับลูกๆของเขานะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า หมาส่วนใหญ่หลังคลอดนะคะ ก็จะโทรมลง แต่เนี่ยหลังจากเราใช้อาหารเสริม น้องแก้วโทรมไหมลูก ก็ไม่โทรมนะคะ แถมขนที่เคยร่วงนะคะ ก็ไม่ร่วงด้วย คือมันไม่ใช่ว่าจะไม่ร่วงทีเดียวนะคะ แต่ว่าร่วงน้อยลง แทบไม่เจอเลย นี่เจอ2เส้นนะคะ ที่ร่วงติดมือมา3เส้นนะคะ ทั้งหมด ก็ถือได้ว่าดีขึ้นนะคะ ถ้าใครสนใจดูวิดีโอนี้แล้วสนใจอาหารเสริมก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0807948921 นะคะ หรือว่า แอด Facebook มาก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ